เอาเราไปวะไปดูน้องๆเราดีกว่านักศึกษาเขาเป็นยังไงกัน
ไป ดูที่นิสิตนักศึกษามอ.ปัตตานีกันซะหน่อย
ครับ
วันนี้ได้มีการลุยจัดแฟลชม็อบไล่ทั้งรัฐบาลอธิการเหมือนกันหลังสั่งห้ามใช้พื้นที่ท่านผู้ชม
วันนี้นะจะบอกฮะวันนี้ที่ขอนแก่นปทุมธานีอยุธยาปัตตานีฮะคนเขารายงานมาแล้วว่าคนเต็มนะฮะไปกันเลยครับที่ม.ปัตตานีก่อนนะฮะ
ทีนี้เขามีการรายงานกันจากแฟนเพจ Facebook ของสโมสรนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะวันนี้เขาได้โพสต์ข้อความบอกว่าหมุดหมายประชาธิปไตยร่วมแฟลชม็อบไล่เผด็จการนะคะเชิญชวนนิสิตนักศึกษาและก็ประชาชนทุกท่านร่วมกันแสดงจุดยืนเจตนารมณ์ของอำนาจประชาชนโดยพร้อมเพรียงกันใส่แมสและพกเจลล้างมือมาด้วยในวันพฤหัสที่ 23 นี้เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปณหน้าตึกส้มมอ.ปัตตานีแฮชแท็กหยุดคุกคามประชาชนแฮชแท็กหยุดยุบสภาแฮชแท็กร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทีนี้ในขณะเดียวกันล่าสุดผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิวัฒน์แก้วประดับอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เขาก็ได้ออกประกาศมหาวิทยาลัยโอ้โหทันทีทันใดเลยเรื่องของการใช้พื้นที่ภายใน5วิทยาเขตของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ใจความว่างี้ท่านผู้ชมเขาบอกว่าตามที่รัฐบาลเนี่ยอ้างเลยนะตามที่รัฐบาลเนี่ยออกพรกฉุกเฉินเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิดทางมหาวิทยาลัยจึงประกาศควบคุมการใช้พื้นที่ภายใน5วิทยาเขตของมหาวิทยาลัยได้แก่ที่ไหนบ้างล่ะวิทยาเขตหาดใหญ่วิทยาเขตปัตตานีวิทยาเขตภูเก็ตวิทยาเขตสุราษฎร์ธานีแล้วก็วิทยาเขตตรังไม่ให้มีการใช้พื้นที่ในการจัดกิจกรรมและก็ชุมนุมการนัดหมายที่มีการรวมตัวเป็นจำนวนมากของบุคลากร
ครับ อืม อืม
นักเรียนนักศึกษาและก็บุคคลทั่วไปเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดอย่างไรก็ตามทางสโมสรนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์นะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เขาก็โพสต์ข้อความเลยนะบอกเลยว่ายืนยันแฟลชม็อบไปต่อพร้อมทั้งบอกด้วยว่าเปลี่ยนจากไล่รัฐบาลเอาเป็นไล่ทั้งอธิการและรัฐบาลไปพร้อมกันดีไหมดีไหมดีไหม
อืม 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 นี่ไงก็มาบอกแล้วไงจากเปลี่ยน
มันจะจุดเป็นจุดเริ่มต้นทุกมหาวิทยาลัยไปนะแบบนี้
คือถ้าบอกว่าคุณอยู่เฉยๆแล้วคุณไปขวางคุณก็ปล่อยให้เด็กเขาทำเสร็จเขาก็กลับบ้านคนที่เป็นผู้ใหญ่อ่ะ คุณกลัวอะไรฮะกลัวหลุดจากเก้าอี้กันหมดเหรอ
ทีนี้ก็ต้องบอก
เออ
จริงๆแล้วนะอยากจะบอกทุกอธิการอยากจะบอกอาจารย์ทุกๆท่าน
ครับ
ท่านต้องใช้หัวใจเปิดกว้างกับเด็กนะในมอ.เนี่ยคงไม่มีแน่โควิดเพราะว่าถ้ามันมีเนี่ย
ใช่ โอ้โห
มันคงติดตั้งแต่ไอ้วันแรกที่เปิดแล้วใช่ไหม
ท่านอาจารย์ท่านอธิการท่านจะติดโควิดนะท่านต้องไปตรวจนี่ตรงไหนรู้ไหมฮะ ชายแดนใต้ฮะ
อย่าอ้าง
คนไทยที่ออกไปมาเลนะกลับเข้ามาต้องตรวจอยู่14วันนะต้องอยู่ state quarantine นะ
เราอ้างตลอด
เด็กที่เขาอยู่ในประเทศนะผมเชื่อฮะเขาใส่หน้ากากใส่แมสกันหมดไม่มีทางเลยฮะ
อาจารย์คะอาจารย์กลัวนิสิตนักศึกษาเนี่ยเขาติดโควิดไหม
หรือเรือกลัวหลุดเก้าอี้
ถ้า ถ้าอาจารย์และท่านอธิการกลัวว่านิสิตจะติดโควิดนะให้เขาจัดในมหาลัยเพราะถึงยังไงมหาลัยอาจารย์รู้อยู่แล้วว่าเป็นที่ปลอดโควิด 100% เพราะท่านดูแลอย่างดีถูกไหมเพราะนั้นเนี่ยยอมนะฮะใจกว้างเปิดหัวใจให้กับเด็กใช้พื้นที่ในมหาลัยดีกว่าแล้วท่านก็จะได้เห็นลูกศิษย์ที่รักของท่านเนี่ยอยู่ในมหาวิทยาลัยโดยที่ไม่มีใครนะ
อืม อืม
ไม่มีใครเนี่ยไปทำร้ายทำลายเขาด้วยถูกไหมเพราะอยู่ในมหาลัยอธิการก็ต้องเห็นอยู่ในสายตาอาจารย์ก็ต้องเห็นอยู่ในสายตา
ถูก ถูก ถูก
ถูกไหมเพราะนั้นถ้าท่านรักลูกศิษย์ของท่านท่านอย่าผลักดันให้น้องๆไปทำกิจกรรมที่อื่นทำภายในบ้านตัวเองและอยู่ในสายตาของตัวเองไม่ดีกว่าเหรออาจารย์
เขาแสดงสัญลักษณ์ ไม่ได้มีการที่อะไรและอีกอย่างหนึ่งโถ ขอโทษนะเราเป็นหนี้เขาอยู่ตอนนี้ไปกู้เข้ามาในกี่ล้านล้านแล้วอาจารย์ไม่รู้เหรอฮะ แล้ววันนี้ลูกหลานคนไทยจะต้องเป็นหนี้อนาคตไปคนเป็นนายกเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ไป แป๊บเดียวก็หมดอำนาจไม่ได้อยู่ยืนยาว
แต่สิ่งที่อาจารย์เนี่ย
และสิ่งที่อยู่ไว้ก็คือหนี้สินเต็มเมือง
แต่สิ่งที่อาจารย์นะคะในหลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ยที่ยุตินะที่ยุติไม่ให้นักศึกษาเขาทำนะฮะ
ใครใช้นะฮะ
ทำกิจกรรมแบบนี้เนี่ยคิดเป็นอื่นไม่ได้เลย
อืม
ขอโทษนะคิดเป็นอื่นไม่ได้เลยนอกจากกลัวไม่ใช่กลัวโควิดแต่กลัวตำแหน่งหรือเปล่าที่มันจะปิ๋วหรือว่ากลัวจะย้ายหรือเปล่า
ตำแหน่งจะหลุด ครับเพราะว่า ถ้ากลัวอยู่ก็อยู่ใต้อุ้งของเผด็จการเขาไปเพราะพวกนี้ก็มาที่ขึ้นมาก็แสดงว่าเผด็จการแต่งตั้งกันมาตั้งทั่วเลยมั้งเนี่ย
แต่ตายุ้ยเนี่ยเคยได้ยินนะคนที่เป็นอาจารย์
หรือยังไง ฝีมือไม่เอา
คนที่เป็นอาจารย์ นะฮะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะรักลูกศิษย์ด้วยหัวใจ
อ่า อืม
ส่วนใหญ่เขาจะรักลูกศิษย์เหมือนกับลูกหลานของเราเพื่อถ่ายทอดความรู้เพื่อถ่ายทอดทุกอย่างให้
เอาไหม อาจารย์ผมที่สอนผมมาสมัยผมเรียนพละศึกษาเนี่ย แม้กระทั่งทุกวันนี้อยู่คนละข้าง แต่เวลาเจอหน้ากันเขาก็รักผมเหมือนเดิมเขาก็มาเอ็นดูผมบอกห่วงน่ารักเว้ยดีเว้ยได้มาอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไม่พูดถึงเรื่องการเมืองนะ พอเราพูดแกจะพูดนิดนึงพอเราพูดออกมาแกบอกจริงแกบอกจริงและถูกต้องแล้วแต่ถามว่าเราจะไปบังคับให้คนอาจารย์ต้องเลือกผมนะเลือกนี้ไม่ใช่ฮะ เสรีภาพคือใครครับคุณชอบอะไรชอบไปงั้น คุณอยากทำก็ทำ
แต่ความเป็นอาจารย์และศิษย์
เราก็ต้องเป็นลูกศิษย์เราต้องให้ความเคารพฮะ แล้ววันนี้ลูกศิษย์จะไปทำอาจารย์จะไปคิดอะไรไม่เปิดไฟให้ลูกศิษย์อยู่งั้นเกิดมีมือที่สามมาทิ้งบอมมา อะไรจะเกิดขึ้นนะในมหาลัย เหมือนกันถ้าเป็นมีไอ้ลิงข้างอะไอ้ลิงดำอะ ไอ้ลิงตัวดำๆอะจะปีนขึ้นมาตามกำแพงอะหรือปีนขึ้นมาตามกล้องวงจรปิดอะ ไอ้ลิงควายพวกนั้นน่ะ ถ้ามีอย่างนั้นแล้วท่านจะทำไง มันก็มีแนวทางนะ
อืม
วันนี้เนี่ยผมได้คิดอะไรอย่างหนึ่ง ว่าน้องๆหนูๆเนี่ยหรือคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นแม่บ้านเนี่ยของน้องๆหนูๆที่ออกไปเนี่ย ถ้าจะให้จริงๆนะถ้าวันหยุดนะถ้าใครว่างถ้าคุณแม่ว่างนะไปกับลูกดีกว่า
อ๋อก็คือ
ไปเลยลูกเขาจะไปทำกิจกรรมคุณแม่คุณพ่อที่ว่างเขาไปเลย
คนที่เป็น คนที่เป็นโดยเฉพาะคนที่เป็นหัวหน้าระดับ คนที่
ที่ระดับนำขึ้นไปนะบางคนก็ให้ห่วงบอกคุณชัดทำยังไง
ผู้ นำอ่ะ อืม
มาปรึกษาก็ถามไงผมไม่ได้ปรึกษาผมให้คำแนะนำว่าก็คุณพ่อคุณแม่อยู่ก็ไปดูลูกเลย
คือถ้าไม่ได้ทำงานหรือว่างท่านก็ไปกับลูก
ไปนั่งดูลูกเลยไปกับลูกเพื่อปกป้องลูกเลย
อ๋อมัน จะได้ไม่ต้องไปเจอใครบางคนเข้าไปข่มขู่ใช่ไหม
ไปเจอใครมาขู่ที่บ้าน ใช่เจ้าหน้าที่ไปข่มขู่ที่บ้าน
หรือว่าไปขอถ่ายรูปหรือว่าเข้าไปขอถ่ายบัตรประชาชนไป
ขอถ่ายรูปขอมาดูบัตรประชาชน จะไปเลือกตั้งไงหรือยังไง คือบางทีก็ต้องดูอย่างนี้นะ แล้วก็เห็นด้วยนะบางคนเนี่ยเขาเป็นห่วงเป็นใยว่ามาถามผม ว่าเอาแล้วน้องๆเขาบางคนเนี่ยเขาห่วงโดยเฉพาะชาวบ้านเนี่ยที่อยู่ละแวกนะตามละแวกที่น้องๆเขาออกมาเขาบอกว่าโอ้แล้วเขาหิวไหมนะเด็กนี่คนเนี่ยชาวบ้านยังห่วงขนาดตังไม่มีนะ
อืม
ยังห่วงน้องๆนิสิตนักศึกษานักเรียน เขายังบอกจะกินยังไงจะส่งยังไงถ้าเกิดเข้าไม่ได้แล้วทำไงก็ไม่เป็นไรฮะเอาความคิดของดาราน่ารัก
น้องๆเขาเก่ง
ผมบอกเด็กรุ่นใหม่นี่เขาโทรก็สั่งอะไรนะฮะ
ก็สั่งไลน์เลย
เดลิเวอรี่ฮะ
สั่งไลน์เลย
แพนด้าอยู่ไหนฮะแก๊ปอยู่ไหนฮะมาให้หมดฮะ
เออ ส่งชาไข่มุกหนึ่งแก้ว
ไม่ต้องไปคิดอะไรฮะ
ส่ง เออ
เราคิดอย่าคิดเครียดฮะ
นะ ค่ะ
เราคิดง่ายๆแล้วสบายๆฮะถ้าเครียดก็คือวันนี้ซีกรัฐบาลเครียดเองจะทะเลาะกับเด็กก็ว่ากันไปไปต่อฮะ